พระอเสขะ คือผู้ที่หมดความยึดถือในทุกสิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปลงลงแล้ว มีประโยชน์ของตนอันตามบรรลุถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นไปหมดแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ ภิกษุแม้นั้นก็ย่อมรู้ชัดแจ้ง ซึ่งดินน้ำไฟลม โดยความเป็นดินน้ำไฟลม เมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลม โดยสักแต่ว่า เป็นดินน้ำไฟลมแล้ว ย่อมไม่เป็นผู้หมายมั่นซึ่งดินน้ำไฟลม ไม่หมายมั่นในดินน้ำไฟลม ไม่หมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลม ไม่หมายมั่นว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้ จึงไม่เป็นผู้เพลิดเพลินยิ่งซึ่งดินน้ำไฟลม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เราขอตอบว่า เพราะว่าดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่ภิกษุผู้อรหันต์ขีณาสพนั้นได้รู้รอบแล้ว ดังนี้แล